โอเคครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มากันแต่เช้านิดนึงครับ ลูกค้านัดเก้าโมง ยกรถบรรทุก ติดเทียบ อยู่ที่ศูนย์ฮีโน่รังสิตตอนนี้เราอยู่รังสิตครับ ใกล้ถึงแล้วฮะ ลูกค้าแจ้งว่าศูนย์ฮีโน่อยู่ตรงข้ามบุญถาวร โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนทำงานกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ถึงที่รถแล้ว พี่ครับเดี๋ยวเลื่อนรถเดินหน้าผมหน่อย ดึงเบาะถอยหลังได้ป่ะ อ๋อดึง มาสองรอบแล้วป่ะ
แค่สองรอบอ่ะ
ดึงเอา เอาพวงมาลัยลงมาอีก อันนี้มันคนละอยู่คนละล็อก
อ๋อบอกไม่เกี่ยว
อ่า
บอกไม่เกี่ยว
อ่า เออ ดึงไม้สุดเลย เออสุดยังเออสุดแล้ว มาตรงเนี้ยถูกแล้ว อืม มาอีกรอบนึง ทุกครั้งครับถ้าลากหางนี่ต้องลากถ้าลากตูดนี่ต้องล็อกล็อกพวงมาลัยทุกครั้งนะ การพวงมาลัยหลุด หักขวามาหักขวามา หักขวาหักขวาหักขวา พอพอเดินหน้ามาเดินหน้าหักขวามา เดินหน้าหักขวามา
นะเข้า อ๋อ กุญแจไว้คาไว้งั้นเลยใช่ไหม
พาไปกันเลยครับ
อ๋อ
ตรงมาตรงมา ตรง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  ตรงอะไรตรง ถอยถอย เดี๋ยวเดินหน้าไปใหม่ชิดซ้ายนิดนึง เอาตูดไปทางซ้ายนิดนึงเอาหัวไปทางซ้ายเอาตูดไปทางขวา เอาตูดมาทางขวา อ่าตรงมาเลย ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ตรงมาเลยตรงมาเลย อีกหน่อยเบาเบา อ้าวค่อยๆมา
โซ่ก่อนเดี๋ยว
กี้กี้ มาก่อนตอนนั้นเหรอ ลองวางดูดีได้เปล่า
วางให้มันล้นเนี่ยวะ
ติดท่อ ติดเอาไม้เล็กกว่านี้สั้นหน่อย เออได้
มันจะเตี้ย
ไม่เตี้ยหรอก
สั้นไป
สั้นไปเหรอ ได้เนี่ยพอดีอ่ะ
ได้นะ
อืม
โทรสายไฟเขาได้
ค่อยๆถอย ถอยมาถอยมา ถอยมา
ยกไม่ได้ขึ้นหน่อยรอหน่อย
ถอยมาอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งเดินหน้าถอย ถอยถอย
สายสดสายสดดันขึ้น
ติดเกียร์ฝากติดเกียร์ฝากก่อน ดันสุดดันคัสเซ่ไปสุดเลย
ให้มันตึงๆมือ
ดันให้ตึงมือแล้วเข้าเกียร์เดินหน้าดันขึ้นหน้า
มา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  safe เกียร์หลุด safe เกียร์หลุด
หืม
safe เกียร์หลุด เห็น safe เกียร์ป่ะ เดี๋ยวได้ยกคอยก เดี๋ยวนี้น้ำน้ำน้ำ
safe เกียร์หลุดเพื่อนๆเดี๋ยวใส่ safe เกียร์แป๊บนึง
เอา
มุดมุดเข้าไปมุดเข้าไป
นี่ยกเข้าแล้ว
น็อตอยู่เปล่าน็อตอ่ะ
มีน็อตป่ะ แจมาแจมาไป แจมาไป
ไม่ต้องพายเดี๋ยวเคลื่อน
ไปอ่ะแหงนลงอ่ะ ไปแหงนลง
มันต้องแหงนขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
น็อตไม่มีเลย ถ้ามีน็อตอ่ะทำได้
น็อตมันร่วงอยู่ การเซฟหลุดครับเพื่อนๆ
ยกกุญแจขึ้น
ฮะ
หาถอดพี่น็อต เกลียวเดียวกันอ่ะ หาถอดจากรถเราอ่ะ พี่น็อตเกลียวเดียวกันอ่ะ เนี่ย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 ที่ยืดใส่อ่ะ
ยึดขานี่อยู่
เฮ้ยยืมก่อนยืมมันก่อนนะเบอร์สองมา
อีเบอร์สิบสอง
ยืมก่อน ว่าแล้วมันใส่ใส่โยกไปมันมันยึบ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 วะไม่ไปวะ แล้วไม่ถูกวะ
ให้มันล็อกท่อลม
ขอนั่นเขาได้ป่ะ
ไปดิถามดิขอน็อตเบอร์สิบสองหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอน็อตเขา โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว หาน็อตแต่กันเซฟแป๊บนึงครับ ครับ
รถเขาที่ลงปูกันมา แม่เขาทักมาขอขอรูปอ่ะเขาทัก
ไม่พอล่ะ
อืม น็อตมันเล็กไป ดูสายไฟให้ดีครับเพื่อนๆอย่าให้มันทับ พวงมาลัยแน่นหนาเรียบร้อย
ส่งให้แล้วนะ
พี่ add ไลน์พี่ทักไลน์ผมมาหน่อย
อ่ะ รีบส่งไปนะ นะ
อ๋อแป๊บนึงพี่ โอเคครับ
บอกคร่าวๆก่อนว่าถ้าสมมติเราขาเข้ากรุงเทพ
ครับ
ถ้าเรามาจากวังน้อยอะนะ
ครับ
อ่าวิ่งเลยเลยวังน้อยมาหน่อยจะมีปั๊มอยู่ใกล้ๆกับไอ้ สะพานกลับรถอะ
ครับ
สะพานกลับรถ แถวเป็นปั๊มปั๊มเก่า
ปั๊มเก่าใช่ไหมพี่
อ่าเข้าไปในนั้น
เลยเลยตลาดวังน้อยมา
อ่าขาเข้ากรุงเทพอ่ะ
ครับ
อ่านั่นแหละ เดี๋ยวผมก็ตามตามไปนะ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวถอยหลังก่อนนะถอยหลังก่อนไม้ขอดลองอยู่ พอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงค่อยๆเดินหน้ามา เดินหน้ามาเดินหน้ามา ค่อยๆเดินหน้ามาค่อยๆเดินหน้ามา เดินหน้ามาเดินหน้ามา มายาวมายาวมาคืนตรงหน่อยคืนตรงหน่อย คืนตรงหน่อยนั่นแหละมาหมุนมาหมุนมา ไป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  ไปไปไป เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน อืม พี่เดี๋ยวเปิดถุงลมหน่อยนะ เปิดถุงลมรถหน่อย เดี๋ยวครับเพื่อนๆเดี๋ยวแลกบัตรแป๊บนึงครับ ระวังกระจกข้างคันหลังระวังกระจกข้างคันหลัง วาดหัวไปตรงๆ ระวังกระจกข้างคันหลังระวังกระจกข้างคันหลัง พ้นเปล่า พอพอพอ ไปไปยืดตรงไปยืดตรงไป ฮัลโหลครับพี่ ปั๊ม ปั๊มไอ้ ปั๊มเอสโซ่เนาะ ครับครับพี่ ชิดซ้ายเลยปั๊มเก่าปั๊มเก่าปั๊มข้างหน้าเนี่ยระวังรถซ้ายระวังรถซ้าย ระวังใจเย็นระวัง เข้าไปข้างในเลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงอู่เรียบร้อยแล้วครับ ค่อยๆไปเกียร์ดูเกียร์ด้วย ไปค่อยๆไปวนไปวนไป เดินหน้าตรงไปเดินหน้าตรงไป แล้วถอยหลัง เบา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  ไปค่อยๆไปค่อยๆไป เดินหน้ายาวไปก่อน อ้าวพอตรงมาถอยหลังตรงมา ถอยหลังตรงไปตรงไป ชิดชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยไปคืนตรงไป ตรงไป ไปตรงไป พอ พอ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับทีมงานรถยกนิมิตใหม่ครับ ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ